Birthday to you. Happy birthday to you.
It's my birthday and I'm 6 today.
What are we doing today?
We are going to <laughs>
Shopping, your birthday.
shopping for my birthday present.
Yeah. Okay, bye.
Bye.
อยู่ร้านของแล้วนะครับ What you like? Show me what you want then. If you find anything yet? No.
เจสซี่ควรเอานี่ไหม
Like that one, Jesse. That one? What is it? What is it then? It's a book. คืออะไรอ่ะ Oh, it's got a notebook, Jesse. You want this?
Goes up and down.
Look, you can see it.
Yeah, I can draw pictures of it.
Yeah.
Can we?
What you got? What you got? ได้อะไรมาลูก Don't tell me you want that as well.
What is it?
I don't know. เดี๋ยวมาไหนลูก
You can read.
เจอชุดนี้นะน่ารักมากนะ ของชุดนี้ซื้อให้เจมส์เลย บรรยากาศคนเยอะมากนะครับวันนี้
ต้องใส่เสื้อแบบนี้
ตรงไหน นี่เหรอ นะฮะร้านเป็นวับบุทีนะ คิวยาวมากเลย She's coming. It's coming, Jessie, coming. Oh, she stopped looking at the shoe. จอดอยู่รองเท้าดูรองเท้าอยู่นะ Coming, coming, stand there, Jesse. I can't see you in the camera. Come in, Jesse, wait. ฮะ ยังหยุดอยู่นะ Go. Go. Come in, come in. นะครับวันนี้ก็ คนเดินเยอะมากเลยครับเป็นวันเสาร์นะฮะที่เขาเริ่มบอก Lockdown แล้วนะฮะ แต่คนก็ยังเยอะอยู่ พานางมาเดินนะฮะ <laughs> ให้ดูคนหน่อย จริงๆของบางอย่างก็มาจากเมืองไทยนะผมว่า อาหารทะเลนะฮะ เดินมากินก็จะ Yeah. We're waiting for a queue to get sausage roll, yeah? Queue.
I'm hungry.
But you're hungry, yeah? I'm going up there. What do we get?
Look.
Huh? Yeah, it's Chris. That's a set meal. We're not gonna get a set. โอเคดูคิวยาวมากเลยวันนี้ โอเค เดี๋ยวไปซื้อก่อนนะฮะ What drink? น้ำเปล่านะ จะคอยคิวกำลังจะมาเข้าที่ร้านนะฮะ
โยกไปนะ
มาเปิดของขวัญที่ร้านกันนะครับ วันนี้ไปช้อปปิ้งมาก็เหนื่อยเลยนะวันเกิดนี่นะ
เสือร้องไห้ เสือร้องไห้
วันนี้ร้องไห้จริงๆนะ วันนี้ร้องไห้แพ้1-0นะวันนี้
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Jessica. Happy birthday to you.
มาหลายพวดบาทเลย
อาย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 
Be good girl, be good girl
เป่าเร็ว เป่าเร็ว
เอาเป่าเทียนแล้วเป่าเทียนเอาเก่ง
Girl เอา come on อ่ะดิ ถ้างั้นลุงออสเอา iPad ดิเอาเป่าเร็ว
นี่ไงเดี๋ยวเจมไปช่วยเป่าอยู่เร็วเร็วมาเจมมาอาเจมเป่า
แล้วคนเก่งเร็ว good girl
Come on, Jesse.
เจมเป่าหนึ่งสองสาม
เอาเร็วเป่า
เอา
Come on เป่า
เป่าเร็ว
เป่าก่อน
ลูกเป่าเร็ว
เดี๋ยวเป่าแล้วอันหนุ่มมาช่วยก็ได้มาหนึ่งสองสาม
one
หนึ่ง two three
เป่า come on เร็ว
Today, yeah, Jesse.
เร็วเดี๋ยวลุงออสเอา iPad นะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เจมส์ come on เจมส์เจมส์เป่าแล้วลูก
เร็วเร็วลูกเร็วเร็ว
กำลัง wish อยู่ wish อยู่ อาเจมเป่าถ้างั้น
เจมส์เป่าแล้ว
เอาร้องใหม่ดีไหม
เจมเป่าอาเจมเป่าไม่เดี๋ยวตัดเอา
เย
เออ
้
มันหักลง
อารมณ์แบบ
เออ
เออเออเออ
ก็พอเนาะ อ่ะแม่ถึงมาเก็บของนิดหน่อยแต่เดี๋ยวเอาที่ไหนไม่เป่าอยู่บ้าน
เขาบอกว่าห้ามอะไรนะ ห้ามมากกว่า6คนนะฮะ อันนี้เกินแล้วเนี่ย
เกินไปเดี๋ยวรถผ่านเดี๋ยวรถวิ่งผ่านเดี๋ยวรถวิ่งผ่าน
เอาเลยโอ้คนไหนเจ็บน้อยเยอะลูกมาเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดลูกอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวมามัมเร็ว
Mommy, take them away.